ปวงชนชมชื่นปลื้มเปรมปรี ราชสมภพราชินีนาถแก้ว กิติศักดิ์สวัสดิ์ศรีสง่าชาติ งามพระจริยวัตรแผ้วผ่องพร้อมคุณากร ถวายพระพร พิสุทธิ์ซ้องสาธุคุณ จงรักภักดีอดุลทั่วด้าว เจริญเรืองประเทืองหนุนเนื่องสิริ เป็นมิ่งเมืองเนื่องน้าวนิดน้อมนำเกษม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงาน